สวัสดีครับวันนี้ตาต้าพาเที่ยวมาอยู่ที่ วัดเจดีย์ชัยมงคลจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเดี๋ยวจะเข้าไปข้างในกันนะครับ อันนี้เป็นประตูทางเข้านะครับวัดเจดีย์ชัยมงคล ตามไปเลยครับ อันนี้จะเป็น รถรางนะครับบริการ บริการขึ้นฟรีนะครับท่านผู้ชมรถราง ขึ้นเลย รถรางขึ้นฟรีนะครับ อันนี้นั่งได้ป่ะ ไปเลย ถึงแล้ว ขอบคุณมากครับ ถึงแล้ว ตอนนี้ตาต้าพาเที่ยวมาถึง วัดเจดีย์ชัยมงคลแล้วนะครับอยู่ด้านหลังนะครับท่านผู้ชม องค์ใหญ่มากเดี๋ยวไปกันเลยท่านผู้ชม ไปกันเลย วัดสวยมากท่านผู้ชมวัดสวยมาก วัดใหญ่สวยมาก ว้าว วัดเจดีย์ชัยมงคลท่านผู้ชม อยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้วันธรรมดาคนก็จะน้อยหน่อย ปกติวันเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะ วันนี้มันธรรมดา น้ำพุ วันนี้น้ำพุไม่เปิด น้ำพุไม่เปิด ว้าว โอ้วันนี้ลมเย็นอยู่นะท่านผู้ชม ลมเย็นเหมือน เหมือนจะเป็น หน้าหนาวเลยนะลมเย็นโน้นข้างบนโน้นเดินขึ้นไปบนโน้น บรรยากาศข้างบน ตอนนี้ตาต้าพาเที่ยวมาถึง วัดเจดีย์ชัยมงคลแล้วท่านผู้ชม มากับคณะทัวร์วันนี้ เราเดินขึ้นไปข้างบน
ต้อนรับคณะญาติธรรมทุกท่านที่มาสักการะองค์เจดีย์ชัยมงคลนะคะมาถึงแล้วขอเชิญทุกท่านนะคะ ก็ไปกราบสักการะขอพรหลวงปู่ศรีมหาวีโรด้านในชั้นที่หนึ่งก่อนได้เลยนะคะ มีทั้งหมดหกชั้นนะคะทุกท่านองค์เจดีย์มีหกชั้น
เจอกรุ๊ปทัวร์พอดี
สามารถขึ้นได้ทุกชั้นเลย
อ้าวมามาไป
<laughs>
วิ่งไม่ทันมาก่อนได้ไงเนี่ย
เปลี่ยนเปลี่ยนสีแล้วเปลี่ยนสีแล้ว เปลี่ยนสีแล้ว
ไม่ใช่ว่าเมื่อกี้เขายังอยู่วิ่งอยู่ข้างล่างยังมาไวแน่
<laughs>
เข้าไปกราบด้านในชั้นที่หนึ่งก่อนนะคะทุกท่านค่ะขอพร
มาชั้นที่หนึ่งก่อน อันนี้เป็นชั้นที่หนึ่งนะครับ ชั้นที่หนึ่ง เจดีย์ชัยมงคลชั้นที่หนึ่ง อันนี้เป็นรูปหลวงปู่ศรีนะครับ หลวงปู่ศรี หลวงปู่ศรีที่เป็นคนสร้างเจดีย์นี้นะครับ หลวงปู่ศรี หลวงปู่ใหญ่ วันนี้มากับพระนะครับท่านผู้ชมมากับพระนะ มาคณะทัวร์ ไหว้พระไหว้เจ้า พระอาจารย์กำลังพาไหว้พระ
ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะทุกท่านค่ะ
อ๋อ อันนี้เป็นทางขึ้น อันนี้เป็นทางขึ้น
ท่านใดร่วมสร้างทำบุญหนึ่งร้อยบาทก็จะมีพระผงครูศรีมหาวีโรนะคะมอบให้ด้วยนะคะนำกลับบ้านไปสักการะบูชานะคะเป็นที่ระลึกจากทางวัดเจดีย์ชัยมงคลเรานะคะด้วยบารมีของหลวงปู่ใหญ่ครูศรีมหาวีโรนะคะจึงก่อให้เกิดเป็นพระมหาเจดีย์ชัยมงคล
เจดีย์ อันนี้ทางขึ้นนะท่านผู้ชม ชั้นไหนแล้ว นี่
มีความ
นี่ชั้นล่างที่เราไปดูเมื่อกี้นะ
จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
นี่ชั้นล่างที่ไปเมื่อกี้
สักการะแล้วก็เป็น
เดี๋ยวไปทางนี้
ศูนย์กลางของการยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวไทยนะคะ
อันนี้ชั้นสอง ชั้นสองก็อลังการเหมือนกันท่านผู้ชม ชั้นสองก็อลังการเหมือนกัน อันนี้เทวดา เทวดาประจำ เจดีย์นี้นะครับ โอ้มีรูป มีรูปเกจิอาจารย์ต่างๆท่านผู้ชม เนี่ยครับ มีรูปเกจิอาจารย์ต่างๆนี่เป็นชั้นสองนะ ชั้นสอง กระจกด้านนู้นสวยงามท่านผู้ชม เป็นกระจกเพ้นสีนะ กระจกเพ้นสี กระจกระบายสี สวยงามมากครับ ขึ้นมาแค่นี้ก็เหนื่อย นี่ครับ กระจกระบายสี สีสดสด เป็นศิลปะที่แบบว่า ศิลปะไทยๆท่านผู้ชม เดี๋ยวขึ้นไปต่อ ขึ้นไปต่อท่านผู้ชม นี่ชั้นสอง ว้าว กว้างมาก แต่เขาไม่เปิดไฟก็เลยมืดนิดหนึ่งเนาะ สาม
ลงนี้บริษัท
อาทิตย์เดียว
หนึ่ง เมื่อกี้ชั้นสองที่เราไปดูเมื่อกี้จะเป็นตรงนี้ เนี่ยชั้นสอง ทางขึ้น มันจะมีทางขึ้นทางลงนะคนละทางกัน เนี่ย way up ทางขึ้น เดินแค่นี้ก็เหนื่อย <laughs> แล้วคนแก่จะขึ้นได้ไหมเนี่ย โอ้ สวยงามสวยงาม เทวดา พระเต็มเลยท่านผู้ชม พระนั่งเต็มเลย นี่เทวดา ขึ้นมาชั้นบนไม่มีใครเลยท่านผู้ชม ไม่มีใครเลย ส่วนมากเขาไม่ไม่ค่อยขึ้นมากัน สวยนะ ชั้นสาม ว้าว ขึ้นไปต่อ ขึ้นต่อ ขึ้นต่อ เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย นี่ชั้นเมื่อกี้เนี่ย ชั้นเมื่อกี้นี่ท่านผู้ชม พระนั่งเต็มเลย กรุณาอย่าเสียงดัง กรุณาอย่าเสียงดัง พูดดังไม่ได้ พูดค่อยๆ ดูศิลปะที่ท่านผู้ชม สวยงาม วิจิตรการตา ประตูเปิดแล้ว นี่ นี่เมื่อกี้ ศิลปะปูนปั้นท่านผู้ชม น่าจะเป็นปูนปั้นนะ หรือว่าเป็นแม่พิมพ์ก็ไม่แน่ใจ ปูนปั้นหรือแม่พิมพ์ไม่แน่ใจ เดี๋ยวดูดอกไม้ ระยะลงมา นี่เดี๋ยวมาดูวิวตรงนี้ ร้อนหรือเปล่าเนาะ อุ้ยร้อน ร้อนยังไงเออนี่ไง นี่ชมวิว ชมวิวตรงนี้ชมวิว ว้าว ชมวิวชมวิว โอ้ลมเย็นดีจังเลยโอ้ลม ลมลมลม ลมจังเลย นี่ยังยังไม่หมดเนี่ยขึ้นไปได้อีกนะเนี่ยท่านผู้ชม ยังขึ้นไปได้อีกนะเนี่ย ขึ้นไปได้อีกจะขึ้น จะขึ้นไปหรือจะรอพอแค่นี้ <laughs> จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ ยังขึ้นไปอีก อันนี้ชั้นห้า อันนี้ชั้นห้านะท่านผู้ชม ชั้นห้า แล้วจะเป็นบันไดวนก็เป็นบันไดวน อ่ะขึ้น นี่ บันไดวนนะท่านผู้ชม เดินวนๆขึ้นไปบันไดวน เป็นบันไดวน อันนี้เป็นตัวพญานาค ตัวพญานาค บันไดวน จับราวจับราว จับราว โอ้ย ขาสั่น นี่ ถึงแล้วท่านผู้ชม ชั้นสูงสุด เขาบอกห้ามเสียงดัง บรรยากาศตรงนี้มันเหมือน เมืองสวรรค์ เหมือนแดนสวรรค์ พระบรมสารีริกธาตุ อันนี้เป็นตอนลงท่านผู้ชม เป็นตอนลง ต้องจับราวไว้นี่ จับราว ต้องจับราวไว้ เสียวเหมือนกันนั่นแหละ มันรู้สึกว่าเข่าอ่อนยังไม่รู้อะ ขนาดว่าเรา คิดว่าเราไม่กลัวความสูงนะ แต่พอมาเจอตรงนี้แล้วมันเข่าอ่อน
สุดได้ยัง
ขึ้นไปอีกครับ ขึ้นไปอีกใกล้แล้วใกล้แล้วไปไหว้พระบรมสารีริกธาตุข้างบน
เคยมาแล้ว
แต่ยังไม่ถึงใช่ไหม อ๋อ บันไดน่ากลัวมากท่านผู้ชม โอ้ย ค่อยๆจับลงไป <laughs> นี่ต้องจับราวตรงนี้ท่านผู้ชม จับราวลงไป ค่อยๆจับราว <laughs> เหมือนมาผจญภัยอะไรสักอย่างนะท่านผู้ชม บันไดก็จะวนๆอย่างเงี้ย บันไดวน ลมแรงมากท่านผู้ชมลมแรง ลมแรงมาก โอ้ อันนี้อยู่บนเขาแล้วเนี่ยอยู่บนเขาลมแรงมาก ว้าว ลมแรงลมแรงเข้าร่มกันเข้าร่ม ร้อน <laughs> นี่เข้าร่ม เข้าร่มแล้วสบายแล้ว เจดีย์นี่กว้างมากเลยนะ แต่ว่าสีก็เริ่ม สีเริ่มไม่ไม่สีทองแล้วล่ะ ต้องบูรณะอีกเยอะทาสีอีกเยอะ สีเริ่มไม่สีทองแล้วเพราะว่าเขาสร้างมาโอ้ เป็นสิบยี่สิบปีแล้วมั้ง สร้างนานแล้วอ่ะ นี่จะเป็นบรรยากาศโดยรอบ จะเป็นเขาหมดเลยท่านผู้ชม เป็นภูเขาหมดเลยอันนี้จังหวัดร้อยเอ็ดนะ ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดก็มีเขานะท่านผู้ชม จังหวัดร้อยเอ็ดก็มีเขานะ <laughs> เนี่ย พาชมบรรยากาศ รอบๆ สวยงามสวยงาม โอ้ลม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  ลมแรง พาเดินชมบรรยากาศรอบๆ บรรยากาศรอบๆ มีพระประธานองค์ใหญ่
ตาพาเที่ยว เดินทางไปทั่วทุกทิวทัศน์ ก็อยากเจอสิ่งที่เหมือนใจเรา ดิ้นรนในแสงไฟสว่างสดใส ตาตาพาเที่ยว ออกไปไม่ต้องรอเวลา ตาตาพาเที่ยว เที่ยวจริงๆ ช้อปปิ้งอยู่สนั่น สุดหูสุดออก ตาตาพาเที่ยว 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 ตาพาเที่ยว เดินทางไปทั่วทุกทิวทัศน์ ก็อยากเจอสิ่งที่เหมือนใจเรา ดิ้นรนในแสงไฟสว่างสดใส ตาตาพาเที่ยว ออกไปไม่ต้องรอเวลา ตาตาพาเที่ยว เที่ยวจริงๆ ช้อปปิ้งอยู่สนั่น สุดหูสุดออก ตาตาพาเที่ยว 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 ตาตาพาเที่ยว